หากวันนี้เราอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากให้เราเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อใครคนอื่น เพราะเวลาที่เราทำอะไรบางอย่าง เราอาจจะเกิดการคาดหวังจากคนอื่น การยอมรับจากคนอื่น การเห็นด้วยจากคนอื่น แล้ววันใดวันหนึ่งสิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าวันนี้เราอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อตัวเองจริง ๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากโลกภายนอก เราจะรู้ว่าสิ่งนี้เราทำเพื่อตัวเอง แล้วคนที่ภูมิใจที่สุดก็คือตัวเราเอง แล้วเวลาที่เรากลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองจริงๆเนี่ยความภูมิใจของเรามันจะเกิดจากภายใน ไม่ว่าเราจะเจออะไรข้างนอก เราจะรู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วที่วันนี้เราได้เติบโตขึ้นวันละนิด เราภูมิใจแล้วที่เราได้เป็นคนที่ดีขึ้นวันละหน่อย และการใช้ชีวิตของเราก็จะเบาสบายมากๆ เราไม่จำเป็นต้องการการชื่นชม เพราะว่าเราชื่นชมตัวเองทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องการการยอมรับ เพราะเรากลับมายอมรับตัวเองทุกวัน แล้วนี่คือคีย์ที่อยากให้ทุกคนได้ลองบอกตัวเองไว้ เวลาที่เราจะลุก